ค่ะ สวัสดีค่ะ ปฏิมาพรสั่งน้อยนะคะ จากศูนย์ควบคุมยางสงขลา กองการยางกรมวิชาการเกษตรค่ะ สำหรับวันนี้ งาน อบรมในครั้งนี้นะคะ ก็จะมีประโยชน์สำหรับผู้ประกอบการในด้านการความรู้กฎหมายเกณฑ์ แล้วก็ในส่วนของคุณภาพของห้องปฏิบัติการ โดยผู้ประกอบการสามารถนำความรู้ที่ได้นะคะ ไปใช้ในการปรับปรุงคุณภาพห้องปฏิบัติการ ปรับปรุงมาตรฐานคุณภาพสินค้านะคะ ให้มีมาตรฐานและมีห้องปฏิบัติการที่มีมาตรฐานได้รับการรับรองต่อไปในอนาคตค่ะ
การอบรมในครั้งนี้นะคะก็ครอบคลุมหลักสูตรต่างๆนะคะเพื่อพัฒนาผลิตภัณฑ์ยางและยางแท่งนะคะเช่นหลักสูตรทางด้านระบบคุณภาพตามมาตรฐาน ไอ เอส โอ ไอ อี ซี หนึ่งเจ็ดศูนย์สองห้า นะคะ หลักสูตรการควบคุมคุณภาพผลิตภัณฑ์ยางเพื่อการส่งออกนะคะก็จะครอบคลุมหัวข้อเกี่ยวกับเรื่องกฎหมายและมาตรฐานต่างๆที่เกี่ยวข้องนะคะ สถิติสำหรับการทดสอบผลิตภัณฑ์ยางการควบคุมคุณภาพนะคะเครื่องมือที่ใช้ในงานทดสอบผลิตภัณฑ์ยางนะคะการจัดการเครื่องมือตามมาตรฐานนะคะ ไอ เอส โอ ไอ อี ซี หนึ่งเจ็ดศูนย์สองห้า นะคะ การทวนสอบเครื่องมือวัดและการตีความใบรายงานผลการสอบเทียบนะคะ หลักสูตรอีกหลักสูตรหนึ่งนะคะก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของการตรวจสอบความใช้ได้ของวิธีการทดสอบและการประเมินค่าความไม่แน่นอนของการทดสอบผลิตภัณฑ์ยางนะคะ เช่นการทดสอบผลิตภัณฑ์ยางตามมาตรฐานสากลนะคะการประยุกต์ใช้ในห้องปฏิบัติการทดสอบนะคะการตรวจสอบความใช้ได้ของวิธีการทดสอบการประเมินค่าความไม่แน่นอนของการวัดนะคะแล้วก็การประยุกต์ใช้ค่าการ ประเมินค่าความไม่แน่นอนของการวัดนะคะ นอกจากหลักสูตรระยะสั้นเหล่านี้แล้วนะคะกองพัฒนาศักยภาพนักวิทยาศาสตร์ห้องปฏิบัติการก็ยังได้พัฒนาหลักสูตร e-learning นะคะชื่อหลักสูตรเทคโนโลยีการสร้างพื้นลู่ลานกรีฑาสนามกีฬาและลานอเนกประสงค์จากยางธรรมชาตินะคะซึ่ง ผู้เรียนเนี่ยสามารถที่จะเข้าไปเรียนได้ทุกที่ทุกเวลาโดยไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะโดยสามารถที่จะเข้าไปเรียนได้ที่เว็บไซต์ของกองพัฒนาศักยภาพนักวิทยาศาสตร์ห้องปฏิบัติการนะคะหรือ บี แอล พี ดี ดอท ดี เอส เอส ดอท จี โอ ดอท ที เอช ค่ะ ขอบคุณค่ะ